ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่อ่านก็ไม่สะดวกเนาะ มันจะมีเสียงรถนะคะ แล้วก็เสียงหมอก็อาจจะเบาเนาะ อืมใส่สมอนะคะรบกวนหน่อย โอเคเนี่ยเห็นไหมในความตั้งใจอ่ะคุณสองคนอ่ะอยากจะแต่งงานกันเป็นครอบครัวกันนะ แต่ด้วยความที่ว่าทะเลาะกันนะคะ ผิดใจกันแล้วก็ต่างคนต่าง ไม่มีทีท่าที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์เลยนะ อืม ฉลาดเก่งด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เลยง้อกันยากนะคะ เป็นคนมีอีโก้ไหมเดี๋ยวดูดิ มีไพ่ Knight Sword ไหม เนี่ยคุณอาจจะพบเจอคนคนนี้จากโลกออนไลน์นะ อืม หรือว่า คุณเป็นฝ่ายที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจในความสัมพันธ์นี้ แล้วคราวนี้พอคุณคิดอยากจะไปง้อเขาเนี่ย เขาก็ไม่ปลดบล็อกคุณอ่ะ อืม ก็เลยไม่รู้จะง้อยังไงนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ อ่ะ อันนี้คือธาตุดินนะคะ คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ ต่อไปธาตุน้ำเนาะ มาดูเดือนเมษานะคะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำมาดูกันหน่อย คือคนโสดธาตุดินนี่เหมือนมีคู่นะ ธาตุน้ำคนโสดตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงคะ ธาตุน้ำคนโสดตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง อืม The Hierophant คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่สายที่ชอบสั่งชอบสอนให้คำแนะนำกับผู้อื่นนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นสาย เอ่อ healer healing ได้นะคะ Six of Pentacles เป็นคนชอบช่วยเหลือ เป็นผู้ให้นะ คนโสด หรือได้รับการช่วยเหลือ คุณอาจจะเป็นคนใจดีเกินไป ก็เลย คนโสดอาจจะถูกเอาเปรียบในด้านการเงินก็ได้นะคะ หกเหรียญเนาะ ขึ้นมานะคะ ให้ระวังจะถูกการเอาเปรียบทางด้านการเงิน หรือความรักความสัมพันธ์ ถ้ามี อันนี้คนโสดนะ Eight of Wands อยากเริ่มต้นนะคะ อยากเริ่มต้นนะ อยาก อยากเริ่มต้นกับตัวเอง หรืออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คนโสดอยากไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ เห็นไหม Knight of Wands นะคะ อยากจะ action อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมีเป้าหมายไว้ในใจนะคะ คนโสด อาจจะไม่ได้อินคนรักความรักแล้วมั้ง คนโสดธาตุน้ำ เนี่ย คุณอาจจะไปพบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา ในอดีตนะคะ เป็นเนี่ย Devil นะคะ อาจจะเป็นเสพติดลุ่มหลงใครสักคนที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ หรือชาวราศีมังกรก็ได้ แล้วในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเนี่ยอยากได้ความยุติธรรมนะ Justice อาจจะดีกว่าชาวราศีตุลนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนอายุน้อยกว่า The Lover นั่นไง คุณอาจจะถูกดึงไปนะคะ คนโสด ถูกดึงไปอยู่ในรักสามเศร้าแล้วก็เครียดนะ The Lover เก้าดาบนะคะ ถูกดึงไปอยู่ในรักสามเศร้าแล้วก็เครียดนะคะ แล้วก็วิตกกังวล นะ แล้วตอนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ก็คนโสดเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลย ก็อาจจะมีคนชาวราศีเมถุนธาตุดิน ราศีตุลโอ้คนเข้ามาหาเยอะพฤษภนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมังกรธาตุดิน เข้ามาหาคุณนะ คนโสด แต่ก็ระวังให้ดีนะว่า เขาอาจจะมาเป็นสายเปย์แหละ มา มาช่วย support เรื่องเงินก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมด Two of Wands อาจจะเป็นคนไกลนะ จะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น Two of Wands เขาคนนี้เป็นคนที่ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะ อาจจะอยากเข้ามาติดต่อพูดคุยเจรจาสื่อสารนะคะ เป็นไพ่ของการสื่อสารเนาะ ไพ่ไม้นะ อ่ะคราวนี้มาดูว่า คนโสดคุณจะเป็นยังไงกันอีก จะเจอเจอใครไปแล้ว